มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ของชนชาติไทยที่สืบทอดกันมาแต่สมัยโบราณ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวหนึ่งเดียวในโลกที่มีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายมาเป็นอาวุธในการต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพจนเป็นที่รู้จักแพร่หลายในระดับนานาชาติ อีกทั้งมวยไทยได้ประกาศตนขอรับการบรรจุเข้าสู่การแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ จึงจำเป็นที่คนไทยทุกคนจะต้องธำรงรักษาไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมสืบไป เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้สถาปนาวันมวยไทยขึ้นตรงกับวันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยถือเอาวันที่สมเด็จพระสรรเพชญที่ แปด หรือพระเจ้าเสือเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติในปี สองพันสองร้อยสี่สิบห้า เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เพียงองค์เดียวที่เสด็จเยี่ยมราษฎรโดยการออกไปชกมวยกับสามัญชนทั้งยังคงคิดค้นแม่ไม้มวยไทยให้สืบสานเป็นตำนานมาตราบเท่าทุกวันนี้ ทั้งนี้การสถาปนาวันมวยไทยจะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนทั้งประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญของแม่ไม้มวยไทยมรดกทางวัฒนธรรมอันเก่าแก่ที่พัฒนาควบคู่กับวิถีชีวิตของคนไทยมาหลายยุคหลายสมัยอีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงเกียรติภูมิของประเทศให้ปรากฏไปทั่วโลกก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจของชาติอย่างมหาศาล
ครับเราก็ภาคภูมิใจในความที่เรามีมวยไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะต่อยอดนะครับมวยไทยให้ สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ตามมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้มีกิจกรรมต่างๆในวันมวยไทยได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสรรเพชญที่ แปด สอง จัดประชุมวิชาการมวยไทยทั้งระดับชาติและนานาชาติ สาม กิจกรรมเฉลิมฉลองและการแข่งขันต่างๆ สี่ กิจกรรมการสดุดียกย่องเชิดชูเกียรติหน่วยงานและบุคคลที่มีคุณูปการต่อมวยไทย ห้า กิจกรรมส่งเสริมมวยไทยในต่างชาติ ดังนั้นการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับสภามวยไทยโลกในพระบรมราชูปถัมภ์โดยท่านพลเอกเชษฐาฐานะจาโรประธานสภามวยไทยโลก ดอกเตอร์ศักดิ์ชายทัพสุวรรณเลขาธิการสภามวยไทยโลกและประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานวันมวยไทยขึ้นในปีที่ผ่านมาเป็นปีแรกโดยมีดอกเตอร์เกรียงศักดิ์มั่นมโนธรรมเป็นประธานคณะผู้บริหารโครงการซึ่งได้จัดงานในวันที่ หก กุมภาพันธ์เพียงวันเดียวเนื่องจากมีงบประมาณจำกัดและยังขาดความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ
การจัดครั้งต่อไปต่อไปที่มีการ ไปตามลำดับเนี่ยมันก็จะต้องดีขึ้น ปีที่แล้วครั้งที่แล้วทำไว้ยังไง ปีนี้ก็จะต้องทำให้ดีกว่า
สำหรับการจัดงานวันมวยไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ถือเป็นปีมหามงคล เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ จึงใช้ชื่อว่ามหกรรมมวยไทยเทิดไท้องค์ราชันครั้งที่หนึ่งหรือ สามร้อยสิบหก ปียุทธศิลป์แผ่นดินสยามสืบสานวัฒนธรรมมวยไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ราชมังคลากีฬาสถานการกีฬาแห่งประเทศไทย และลานพลาซ่ารอบอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก มีกิจกรรมที่น่าสนใจตลอด เจ็ด วัน เจ็ด คืนดังนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นการเคลื่อนขบวนยุทธศิลป์ทหารพระเจ้าเสือเข้าสู่หมู่บ้านมวยไทย สอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบเก้า นาฬิกา เป็นพิธีเปิดสุดอลังการ ชมการแสดงแสงสีเสียง ละครเทิดพระเกียรติพระเจ้าเสือครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ ใช้ดารานักแสดงและนักเรียนจากโรงเรียนพรตพิทยพยัตเขตลาดกระบังกว่าร้อยชีวิต สาม กุมภาพันธ์ ชมการประกวดดนตรีปีมวยเยาวชน สี่ กุมภาพันธ์ ชมการเชิดสิงโตต้อนรับวันตรุษจีน หก กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันมวยไทย ถือเป็นไฮไลท์ของงาน โดยจะมีพิธีบวงสรวงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าเสือ กษัตริย์มวยไทย โดยท่านพลอากาศเอกเกษมอยู่สุข ราชเลขานุการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ หัวหน้าสำนักราชเลขาในพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เดินทางมาเป็นประธาน มีพิธีครอบครูมอบมงคลพุทธาภิเษกและพิธีไหว้ครูมวยไทยที่ยิ่งใหญ่ มีการรำถวายมือจากบรรดาครูมวย และนักมวยจากทั่วประเทศและจากต่างประเทศจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คน ภายในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจดังนี้ ชมศิลปะการต่อสู้มวยไทย ห้า สาย ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจากกรมศิลปากร และการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดพิธีมอบรางวัล สดุดียกย่องเชิดชูเกียรติหน่วยงานและบุคลากรที่มีคุณูปการต่อวงการมวยไทย นักมวยและครูมวยไทยดีเด่น มีการประชุมด้านวิชาการมวยไทยโลกครั้งยิ่งใหญ่ ระดับนานาชาติ International Conference โดยจะมีตัวแทนจากสโมสรและสมาชิกค่ายมวยภายในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งเป็นสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมประชุมเพื่อให้ความเห็นว่าศิลปะมวยไทยนั้นสมควรจะมีการสืบทอดกันอย่างไร
And we would like to invite you all to attend this important function. And also this year, we want you to see by your own eye. And also we will do it much better for the year to come.
ภายในงานมีกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือ การจำลองหมู่บ้านมวยไทยย้อนอดีตไปในยุคพระเจ้าเสือ สมัยอยุธยาตอนกลาง สัมผัสห้วงเวลามหัศจรรย์แห่งอดีต ชมวิถีชีวิตกว่า สามร้อย ปีที่แล้ว ชุมนุมนักมวย นักรบโบราณยุทธศิลป์แผ่นดินสยาม ผู้ที่เข้าชมงานจะสามารถร่วมแต่งชุดไทยคล้ายกับในละครบุพเพสันนิวาส ซึ่งมีบริการให้เช่าชุดไปเดินเที่ยวและเซลฟี่ไว้เป็นที่ระลึกกันให้ฉ่ำใจ พร้อมกับเลือกซื้อสินค้าไทยในตลาดย้อนยุคด้วยการแลกเงินพดด้วง ใช้ในการจับจ่ายใช้สอย และเพลิดเพลินช็อปสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าโอท็อปราคาถูก สินค้าการกีฬาและอุปกรณ์มวยไทย จากนั้นมาอิ่มอร่อยกับโซน food street และ food truck ชิมอาหารไทยโบราณต้นตำรับชาววัง อาหารฮาลาล แวะเที่ยวงานวัดมวยไทยมีสวนสนุก ชิงช้าม้าหมุนและเครื่องเล่นมากมาย ผู้เข้าร่วมงานจะได้รับชมมวยไทยจากเวทีมวย สหพันธมิตร เจ็ดวันเจ็ดคืน สนุกสุดมันทุกคู่ทุกคืน
ในวันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นดามไฟท์ในวันที่สองก็จะเป็นอโยธยาไฟท์ในวันที่สามก็จะเป็น Lady Fighter นะครับเป็นมวยหญิง ในวันที่สี่ก็จะเป็นมวยไทยจีน ร่วมกันในการฉลองวันตรุษจีนด้วย วันที่ห้านั้นสมาคมมวยไทยนายขนมต้ม ส่วนวันที่หกก็จะเป็นมวยนานาชาติของเวทีมวยรังสิตวันที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นของสภามวยไทยโลกจัดชิงแชมเปี้ยนโลก แล้วก็เป็นพิธีปิดในวันที่เจ็ดด้วยเช่นกันครับ
จากนั้นในช่วงค่ำทุกคืน เชิญชมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง บนเวทีดาวรุ่งลูกทุ่งมวยไทย ชิงถ้วยและรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท โดยมีเพลงบังคับคือ เพลงวันมวยไทย ร้องโดยรุ่งสุริยา และแพรวพรนารายณ์แต่งโดยครูชลธีธานทอง ศิลปินแห่งชาติ และเรียบเรียงเสียงประสานโดยอาจารย์ประยงชื่นเย็น
ในการประกวดครั้งนี้เราจะมีรางวัลของชายหญิงและพร้อมด้วยถ้วยจากกระทรวงวัฒนธรรม และก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปทั้งชายหญิงไม่จำกัดอายุได้สมัครเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้ พร้อมทั้งสนุกสนานกับมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องและวงสตริงดังทุกคืน นอกจากนี้ยังมีการประกวด Mister and Missus มวยไทยที่สามารถสร้างสีสันให้กับงานในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าการจัดงานในปีนี้มีการพัฒนาการยิ่งใหญ่กว่าในปีแรกที่ผ่านมา มีหน่วยงานองค์กรต่างๆ ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือมากขึ้น โดยเฉพาะสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการคือ ซี พี โอ และ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดงานจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท และมีหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือนำกิจกรรมต่างๆ มาร่วมในครั้งนี้ คิดมูลค่าไม่น้อยกว่า หกสิบ ล้านบาทตลอดจนยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย แต่การจัดงานให้ยิ่งใหญ่ระดับอินเตอร์ เพื่อให้ชาวต่างชาติที่หลงไหลในศิลปะแม่ไม้มวยไทย สนอกสนใจเดินทางเข้ามาร่วมงานกันมากขึ้นนั้น จำเป็นต้องใช้งบประมาณราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อีกทั้งจะต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย เพื่อให้การจัดงานในปีต่อๆไป ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีที่มวยไทยสมควรจะได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน
หกกุมภาพันธ์วันมวยไทย มวยชาติใดไม่เท่ามวยไทย